ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนา ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาวันศุกร์ที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาเลขที่ออก ห้าสี่สองศูนย์สามสี่ล่างสองศูนย์ ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โชคหมานก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ยังบ่ทันได้โชคหมานเข้ามากันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยกันเอาไว้ครับเพื่อพี่น้องจะบ่พลาดคลิปตัวเลขแนวทางเด็ดๆกับเลขลาวพัฒนาครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับเนาะของครับอาจารย์ทวีครับผมครับมาเบิ่งนะครับเนาะสำหรับแนวทางครับผมของท่านอาจารย์ครับผมครับซึ่งในงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะครับ ท่านอาจารย์นี่วิ่งมาแปดกับหกครับก็หลุดไปครับสำหรับตัวเลขจับคู่ก็ครับผมหลุดไปเนาะครับเนาะครับสำหรับงวดนี้ก็อย่าลืมครับพี่น้องครับหรือว่าบ่ควรพลาดกันเนาะครับเนาะครับเข้ามากันแล้วก็อดใจรอนะครับเนาะเบิ่งตัวเลขแนวทางของอาจารย์ทวีไปน้ำกันครับผมครับเป็นสำนักใหญ่พอสมควรครับพี่น้องครับพี่น้อง พลาดเดี๋ยวเสียโอกาสครับผมครับในงวดนี้ครับผมตัวเลขแนวทางปูให้มาก็ถือว่ามีแต่ตัวเด็ดๆกันพอสมควรเนาะครับเนาะครับจะมีตัวใดกันบ้างครับมาเบิ่ง ไปพร้อมๆกันกับบ่าวแล้วกันเลยครับผม ขออนุญาตครับพี่น้อง ครับสำหรับเลขลาวพัฒนานะครับเนาะในงวดที่จะถึงครับผมวันจันทร์ที่สิบเอ็ด เดือนกันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก ลาวพัฒนา ครับสำหรับคลิปนี้จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางของอาจารย์ทวี ครับก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณครับผมไปยังครับ หลวงพี่นะครับเนาะหรือว่าอาจารย์ทวีครับผมครับที่กรุณาครับ ตัวเลขแนวทางครับผมให้มายังช่องของ บ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยครับผมได้มีโอกาสนำมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนได้ติดตามรับชมกันครับผม ครับขออนุญาต แป๊บหนึ่งครับผม ครับมาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนนะครับเนาะ บนล่าง วิ่งรูด เจ็ดกับแปด ครับสำหรับเลขวิ่งนะครับเนาะครับท่านอาจารย์เพิ่นก็เด่นมาให้ครับ เด่นเจ็ดครับผมรองแปดนะครับเนาะครับสำหรับพี่น้องที่ครับชื่นชอบสายวิ่งสายรูดกันนะครับเนาะกับบอกควรพลาดครับผมกับตัวเลขแนวทางของอาจารย์ทวีครับผมครับสำนักที่ใหญ่โอกาสพลาดก็มีหน่อยนะครับเนาะครับบ่ควรพลาดกับตัวเลขของอาจารย์เพิ่นกลับมาเบิ่งในส่วนของตัวเลขจับคู่กันนะครับเนาะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดครับสำหรับตัวเลขสามตัวครับพี่น้องศูนย์เจ็ดสามศูนย์เจ็ดเก้าเก้าแปดศูนย์ครับสำหรับตัวเลขสี่ตัวนะครับเนาะขออนุญาตครับผมเหลือเลขสามตัวอีกคู่หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าครับผมครับเลขสี่ตัวครับพี่น้องหนึ่งศูนย์เจ็ดสามสองเก้าแปดศูนย์ครับผม ครับสำหรับตัวเลขแนวทางของอาจารย์ทวีครับพี่น้อง ครับมาเบิ่งในส่วนของตัวเด่นๆกันนะครับเนาะ ครับซึ่งงวดนี้ ครับตัวเลขก็ถือว่าบ่หลายหางครับพี่น้องครับมีหกหางนะครับเนาะครับตัวเด่นๆคู่แรกก็ เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง เจ็ดเก้า ครับสำหรับตัวเลขสามตัวครับท่านอาจารย์เพิ่นกะเด่นมาให้เนาะครับเนาะ เก้า เจ็ดเก้า ครับเก้าเจ็ดเก้า ครับพี่น้อง ตัวเลขต้องขออนุญาตนิดหนึ่งเด้อพี่น้องครับ อาจารย์เพิ่นส่งมาให้เลข เก้าเจ็ดเก้าครับต้องเบิ่งซอยกันเด้อครับผมตอนแรกนึกว่ามันเขียนผิดครับ อาจารย์เพิ่นเขียนเก้าเจ็ดเก้า อันนี้ก็เก้าเจ็ดเก้า ตกลงนี่ แสดงว่าตัวเลขนี้ จะผิดอยู่ตัวหนึ่งครับผมอ้าวบ่ได้ผิดพี่น้องครับผู้ผิดแม่นบ่าวแหลม <laughs> ต้องขอประทานอภัยครับผมขยายใหญ่หลายเสียตัวพี่น้อง ครับอันนี้เก้าเจ็ดเก้าเด้อพี่น้องขอประทานอภัยครับผมพ่อแล้วพี่น้องผู้เขียนผิด แม่นเจ้าของเนาะครับเนาะ อันนี้เก้าเด้อพี่น้องครับผมเก้าเจ็ดเก้าครับ สำหรับตัว นี่เป็นเลขสามตัวเด้อครับผมเป็น สามเก้านะครับเนาะครับสามข้างหน้า ครับผมสามเก้าเจ็ดเก้าครับ ครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นเลขตัวเด่นนะครับเนาะของเลขสี่ตัว อันนี้คือเลขสามตัวครับผมตัวเด่นครับผมเก้าเจ็ดเก้าด้วยพี่น้อง ครับต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมสำหรับความผิดพลาดนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งอีหลีพี่น้องครับกับบ่าวแหลม ครับขออนุญาต ให้ไล่ไว้ให้เนาะครับเนาะให้มันชัดเจนกัน ครับพี่น้องขออนุญาตอีกเทื่อครับผมครับกล้องบ่สามารถซูมให้เห็นหมดได้ อ่ะ ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะที่กำลังติดตามรับชมตัวเลขแนวทางกันอยู่นะครับเนาะครับสามารถแคปหน้าจอกันได้แล้วครับผมครับสามารถมองเห็น เลขที่นะครับเนาะคือวันที่ครับพี่น้องครับแคปหน้าจอกันเอาไว้ครับ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมของอาจารย์ทวีก็ขอฝากเอาไว้อีกหนึ่งสำนักครับให้พี่น้องเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะครับสำหรับ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนที่แคปหน้าจอแล้วก็อย่าลืมครับผมครับเอาไปเทียบเคียงกันเนาะครับเนาะครับหาเลขวิ่งเด่นๆกันแล้วก็เลขจับคู่ครับผมครับสำหรับงวดนี้ครับผมครับ ขอให้ตัวเลขแนวทางของอาจารย์ทวีครับเข้าปังๆให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมได้โชคได้หมานกัน ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะครับที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ครับผมครับจะบ่ได้พลาดนะครับเนาะกับคลิปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนครับก่อนจากกันขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกผู้ทุกคนครับผม ในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเลขลาวพัฒนาครับตัวเลขแนวทางของอาจารย์ทวีครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม